ความหมายของการชำระหนี้สงฆ์ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนกับเราเดินใส่รองเท้าไปแล้วเอาเม็ดฝุ่นเม็ดทรายเม็ดอะไรในวัดออกมา หรือว่าเราเนี่ยไปเข้าห้องน้ำในวัดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยเราก็ช่วยใส่ตู้ใส่อะไรเอาไว้เป็นหนี้สงฆ์ ถามว่าหนี้สงฆ์เนี่ยคือประมาณว่าถ้าคนอยู่ข้างวัดก็คงจะลำบากน่าดูเหมือนกันแล้วนะแต่ว่าตามจริง นะ หนี้สงฆ์ในที่นี้ก็คือว่าชำระหนี้สงฆ์เราเคยไปเอาของหยิบยืมของวัดหรืออะไรมาหรือเปล่าล่ะนั่นแหละสำคัญที่สุดเอาเข้ามาแล้วก็ถามได้เลยนะคุณศรี นะถามได้เลยนะ จัดของขวัญมาคนละ 9,999 ชิ้นจัดมา เร็วนะแล้วเราก็มานั่งดูดวงกันเดี๋ยวสักพักอาจารย์โอก็จะเข้า นะประมาณอีกประมาณ15 นาทีผมอยู่แค่15 นาทีแล้วหลายนั้นจะเป็นคิวของอาจารย์โออาจารย์โอกำลังทำใจอยู่ กำลังฝึกฝน วิทยายุทธอยู่ นะขอบคุณครับสำหรับกุหลาบ พรุ่งนี้จะเริ่มงานเรียบร้อยไหมคะ <coughs> ไพ่บอกมันจะไม่ได้ดังใจบางอย่างแต่คุณก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะดีเองแต่ว่าใจคุณมันไม่ได้อะไรบางอย่างคือมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับหงุดหงิดให้ระวังเรื่องอารมณ์หงุดหงิดเอาไว้นะจัดของขวัญเข้ามานะครับนะ <coughs> ดอกกุหลาบนะ หรือหัวใจส้มนะครับแล้วผมจะตอบให้ นะบอกแล้วว่าต้องมีของขวัญเข้ามา กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์แล้วจัดของขวัญเข้ามามีหัวใจส้มแผ่นยันเนื้ออะไรก็ช่าง คุณศรีอ่ะคุณศรีให้ดอกกุหลาบมา1 ดอกนะงานพรุ่งนี้นะคุณศรี มาครับนะ บอกแล้วให้จัดของขวัญเข้ามาก่อนนะคนละ1 ชิ้น ต่อ1คำถาม นะเข้ามากัน นะ ดูนะครับนะของขวัญนะครับนะ ผมดูแค่3 วันนี้นะครับนะถ้าไม่มีของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติ นะขอให้โชคดีมีสไตล์นะ นะ เอาเข้ามากันเพียงคนละ 9,999 ชิ้น นะจัดเข้ามาของขวัญแล้วจะถามอะไรก็ถาม <coughs> นะ เข้ามากันแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ว่าเศรษฐกิจมันกำลังทรุด คนกำลังเป็นหนี้กัน20 ล้าน 20 ล้านคนนะตอนนี้เป็นหนี้ ในระบบแล้วส่งหนี้กันไม่ไหว มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ปล่อยบัตรเครดิตอ่ะปล่อยให้บัตรเครดิตอะไรนะคนได้บัตรเครดิตมาเยอะ แล้วตอนหลังก็มีบัตรเครดิตพ่วงประกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าคนเป็นหนี้เยอะพอเป็นหนี้เยอะเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผ่อนไม่ไหวทำอะไรไม่ไหว ว่าไปตามจริงนะ คนก็เลยเครียดกันช่วงหลังๆเนี่ยนะโดนรถยึดรถไปก็เป็นล้านคันละนี่ก็ บ้านก็โดนยึดกันเยอะแยะเลยตอนหลังเนี่ยเพราะว่าส่งกันไม่ไหวเพราะว่าไปแบบ